ทุกคนกำลังสิเปิดตู้เสื้อผ้าไปเอาเสื้อผ้าไปอาบน้ำ ดูสิตัวอะไรอยู่ในนี้ หือตัวอย่างมาอยู่ตู้เสื้อผ้าแม่ลูกอ้ายเอาลูกมาอยู่นี่ มันออกลูกอยู่ถึงเหือน ออกลูกอยู่ชั้นสอง ดูสิตัวมันนะ <laughs> อ่าคือเอามาอยู่ตู้เสื้อผ้าแม่ลูก ว้ายมันก็เปื้อนเบิดว่าอืมอืมมันก็เปื้อนเบิดว่าเอามาตอนใดฮึตกใจหมดเลยฮะไปลูกมันนะสุดเจ้าลูกมันเป็นตะแพงตะแพงฮะว้ายอุ่นดีตีอยู่นี่นะเอ้ยเบิ่งตามัน มีลูกจักโตฮะสามโตนบ่มันออกลูกอยู่ชั้นสอง <laughs> มื้อก่อน มื้อคืนนี้บ่ได้เปิดตู้เสื้อผ้า สงสัยมันเอาลงมาแต่มื้อคืนนี้พุ่นว่า มันออกมื้อก่อนนั่นเนี่ยสามตัวน่ารักจัง เดี๋ยวแม่สิย้ายบ้านให้เด้อฮะไออยู่ที่เดิมไหมเนี่ยตะแพงตะแพงเนี่ยเปิดตู้เสื้อผ้าเข้ามาตกใจหมดเลยตัวอะไรเอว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 ไม่ได้นะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะนี่ขนมันติดเสื้อผ้าแม่หมดเลยเนี่ยว้ายว้ายว้ายหาวนอนหาวนอนเนี่ยเปื้อนเสื้อผ้าแม่เบิดเลยเนี่ยโอ้ยสุมเจ้าสุมเจ้าสุมเจ้าให้คอยเฮ็ดจังใดดีเนี่ยฮิฮิฮิมื้อก่อนมันยังอยู่ชั้นสองอยู่เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเบิ่งสงสัยมันเอามาแต่เมื่อคืนนี้โอ้ยโอ้ยเมียวเมียวนอนเฉยเลยนะเองอ่ะจอยนี่ซื้อจอยเอาลูกมันมานะว้าย <laughs> เดี๋ยวสิย้ายเอาเอามันย้ายออกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวขน เดี๋ยวมันสิขี้ใส่เสื้อผ้าสำหรับคลิปน้องแมวนี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะเอาแมวออกก่อนเนี่ยแม่มันก็บ่ห่วงได้ซุมเจ้าเนี่ยบ่ฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียอุ้ยกำลังไปอาบน้ำเย็นชื่นใจตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มพอดี <laughs> กำลังจะไปอาบน้ำสุดเจ้าเอ้ย มันเปิดตู้เสื้อผ้าเบิ่งว่าซั่นเนี่ยเนี่ยคือมาอยู่ห้องแม่จังสีคือมาอยู่ตู้เสื้อผ้าแม่นะนะนะเดี๋ยวเอาลูกไปอยู่หม่องอื่นนะเดี๋ยวสิเก็บมันออกก่อนเนาะสุเจ้าสำหรับคลิปน้องแมวก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเดี๋ยวสิขอเอาแมวออกไปจากตู้เสื้อผ้าก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ